คุณอาฮอตเนิร์ดกับยัยเด็กจอมอ่อย บทประพันธ์โดย สวิชญา ให้เสียงพากย์โดย มารียา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูลและเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่ 3 เดิมพันหัวใจไม่ใช่แค่ตัว กิรณาตาโตกับสายตาแสนร้อนแรงที่แสดงความปรารถนาชัดเจน กายหล่อนร้อนรุ่มพอๆกับตรงส่วนนั้นที่ยังเต้นตุบ ยามนิ้วเรียวสอดลึกและชักออกเชื่องช้า ใจแกล้งหล่อน ไอดอลสาวหน้าแดงกัดปากจนเลือดซิบ แม้ใจอยากจะหยุด หากกายกลับไม่เป็นเช่นนั้น มันตอบสนองทุกการกระทำของคาริสา อาสาคะ อาจารย์สาวยิ้มพราว เธอชอบเสียงหวานๆนั่นเหลือเกิน คาริสายกตัวขึ้นปลดเปลื้องอาภรณ์จนล่อนจ้อน ถอดแว่นแล้วเหวี่ยงมันไม่สนใจ ก่อนจะตามลงมาทาบทับลงยังกายนุ่มนิ่มจนหมดสิ้น ราวกับเป็นไข้ กิรณาเบี่ยงหน้าหนีความเขินอาย จึงได้ยินเพียงเสียงหัวเราะแผ่วเบา แต่ก็พอเดาได้ว่าสีหน้าอีกฝ่ายเป็นเช่นไร คงยิ้มย้อหล่อนอยู่ในที จากนี้ตาอาบ้างนะ คาริสากระซิบบอกเสียงพร่า แล้วยกขาสลาข้างหนึ่งพาดไหล่ เปิดโอกาสให้ส่วนอ่อนไหวได้สัมผัสกันอย่างแนบชิด ปุ่มกระสันมาเยือน คาริสากระตุกเกรง กระถดตัวหนีจากความหฤหรรษ์ที่เพิ่งผ่านพบ หากยายเด็กร้ายกาจกลับยังตรึงขาเธอไว้ กล้าแกร่งเช่นเดิม เป้าหมายหล่อนมีไว้พุ่งชน และสิ่งนั้นคือการได้ครอบครองหัวใจของคาริสา เดิมพันกันหน่อยไหมคะ คนฟังเลิกคิ้ว ไม่รู้อีกฝ่ายจะมาไม้ไหน แต่เธอจะลองฟังสิ่งที่หล่อนเสนอดูก็แล้วกัน กิรณายอมปล่อยคาริสาในที่สุด หล่อนถือวิสาสะเปิดประตูตู้เสื้อผ้า หยิบเอาผ้าขนหนูผืนขาวมาพันรอบกาย คาริสาเอียงคอมองการกระทำอ้อยอิ่งให้ท่านั้นเงียบๆ โดยไม่แม้แต่จะหาผ้าผ่อนมาสวมใส่ ภายใน3 เดือน หนูจะทำให้อาสารักหนูให้ตาย <laughs> ยิ้มย้อทันทีที่เจ้าหล่อนเอ่ยจบ กิรณาหน้าม้าน เสียความมั่นใจไปชั่ววินาที ด้วยอะไร เซ็กหรอ คิดอะไรตื้นๆ เอ่ยตอกหน้าจนกิรณาสะอึก คนอย่างคาริสาไม่คิดผูกพันหรือผูกใจกับใครอีกแล้ว นับตั้งแต่เลิกรากับอดีตภรรยาไป ความรู้สึกรักใครสักคนก็เลือนหายไปจากหัวใจ เหลือเพียงรักและทำเพื่อตัวเองเท่านั้น ยังไงหนูก็จะทำให้ได้ ถ้าคิดจะเอาร่างกายเข้าแลกก็ได้แค่กายนั่นแหละ หนูจะเอาหัวใจเดิมพัน กิรณาสวนเสียงดัง สายตา ท่าทาง รวมทั้งซุ้มเสียง ก็ช่างมั่นคงจนคาริสานึกหวั่นๆกับความบ้าดีเดือดของเจ้าหล่อน ดูอย่างเรื่องวันนี้สิ กิรณาสามารถทำให้เธอขาดสติยับยั้งชั่งใจ จนเผลอไผลมีความสัมพันธ์วาบหวามกับเจ้าหล่อนจนได้ แต่เรื่องหัวใจไอ้ความรักนั่น คาริสาลืมมันไปหมดแล้ว ยามนี้หัวใจเธอเสริมเกราะเหล็กแน่นหนา ไม่เปิดให้ใครเข้ามาทั้งนั้น และถ้ากิรณาหมายจะเดิมพัน หล่อนก็ได้เพียงแค่ตัวนั่นแหละ อาบอกเลย ไม่มีวัน จะไม่ลองดูหน่อยเหรอคะ นานหลายอึดใจที่คาริสาจ้องลึกเข้าไปในดวงตากลมโตที่ท้าทายและอวดดี ทั้งยังมีแววซุกซ่อนอยู่ในนั้น อาจารย์สาวยกยิ้ม ยักไหล่เล็กน้อย จะลองดูก็ได้ แต่อาบอกเลยนะ ว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้น เรื่องระหว่างน้องกวางกับอาเป็นได้แค่เรื่องเซ็กส์เท่านั้น ย้ำชัดให้สาวเจ้าได้รู้เจตนารมณ์ของเธออีกครา จะได้ล่าถอยไม่เล่นเกมเดิมพันบ้าบอ ทว่าคนที่อยากชนะกลับไม่หวั่นไหวต่อคำพูดพวกนั้นแม้แต่น้อย กิรณายืนกรานจะทำทุกวิถีทางเพื่อครอบครองหัวใจคาริสาให้ได้ เมื่อเห็นแววตาที่ไม่ลดดีกรีลงเลยสบมา คาริสาจึงรั้งร่างบางเข้ามาใกล้แนบชิดมากกว่าเก่า กางขาหล่อนออกแล้วกรีดนิ้วไปตามรอยแยกอิสตรี กดย้ำลงยังติ่งกระสันจนหล่อนสะ เคยคิดเลยว่าภายใต้กรอบแว่นหนาเตอะนั่นจะซ่อนสมิงตัวร้ายไว้ เพิ่งจะเข้าใจคำว่า hot nerd ก็วันนี้ เมื่อคืนไอดอลสาวถูกคาริสาทำรักจนฉ่ำแฉะ เปียกปอนไปหมด ระทดระทวยอยู่บนเตียง ระหว่างขาหล่อนสั่นผับๆแทบเดินไม่ไหว ยังรู้สึกว่าเนื้อในเต้นตุบๆอยู่เลย และเพราะหาญกล้าไปเดิมพันขอแลกหัวใจ หล่อนจึงต้องนอนเกือบๆฟ้าสาง อีกฝ่ายก็เช่นกัน แต่ดูเหมือนจะอึดเกินคน เพราะลุกขึ้นมาอาบน้ำอาบท่าตั้งแต่6 โมงเช้า กิรณาก็พลอยต้องตื่นขึ้นมาด้วย นึกว่าจะแยกกันอาบน้ำ ที่ไหนได้ถูกคาริสาอุ้มไปจ้วงรักใต้ rain shower จนสะท้านหวาม ได้แต่ร้องครางเสียงหลง หมดแรงเดินแทบไม่ไหว ให้คนอายุมากกว่าประคองมากินมื้อเช้า ขนาดซ้อมเต้นซ้อมร้อง ยังไม่เหนื่อยเท่านี้ ถ้าออกกำลังกายบนเตียงกับคาริสาบ่อยๆ มีหวังหล่อนผอมเหลือแต่กระดูกเป็นแน่ จะโทษใครได้เล่า นอกจากตัวเองที่หน้าไม่อาย เสนอตัวให้ขนาดนั้น ทั้งยังบ้าบิ่น เดิมพันอยากได้หัวใจอีกด้วย แต่อาจารย์สาวแน่วแน่ว่ามันคือเรื่องเซ็กส์เท่านั้น มองอาแบบนั้นคงไม่อยากกินข้าวเช้าใช่ไหม กิรณาสะดุ้งสะบัดค้อนใส่คนที่สายตาไม่ได้อยู่ที่ตัวหล่อนสักนิด แต่กลับรู้ได้ว่ากำลังถูกจ้องมอง ราวกับมีตาที่สามอยู่บนหน้าผาก ถ้าไม่อยากกินมื้อเช้าก็บอกอา น่าจะยังมีเวลา แล้วคนพูดก็เงยหน้าขึ้นให้เห็นสายตาที่ชวนเอากายสั่นสะท้านร้อนวูบวาบราวถูกไฟช็อตก็ไม่ปาน กิรณากระพริบตาปริบๆก้มหน้างุดซ่อนความอายไม่นึกเลยว่าคาริสาจะเป็นถึงเพียงนี้ หล่อนอาจหาญไปเล่นกับไฟแท้ๆทว่าพอถูกลนเข้าหน่อยก็หลอมละลายดั่งเทียนไขใจยังเต้นตึกตักขณะคิดถึงเรื่องเมื่อคืนยันเรื่องในห้องน้ำถึงคาริสาจะบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องเซ็กส์ก็เถอะแต่คนอย่างกีรณาก็จะขอลองสักครั้งกับการเดิมพันที่ไม่ได้ต้องการแค่กายหากหัวใจอีกฝ่ายคือเป้าหมายที่แท้จริง บทที่ 4 ยายเด็กแสบ หลังจบมื้อเช้ายังพอมีเวลาอาจารย์สาวจึงจัดการจานชามเองแล้วปล่อยให้กีรณานั่งดูซีรีส์ไปทว่าคาดไม่ถึงว่าเจ้าหล่อนจะทำเธอแสบสันตั้งแต่วันแรก หน้าคมสวยเบี่ยงมองไอดอลสาวที่ยืนยิ้มกริ่มอยู่ข้างตนก่อนเลื่อนสายตากลับไปยังรถเก๋งที่ใช้ประจำซึ่งบัดนี้ล้อได้บี้แบนทั้งหมด4ด้านไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นฝีมือของใคร อุ๊ยตายจริงรถอาสายางแบนนี่นาจะไปมหาลัยสายไหมนะ ยังจะมีหน้ามาเล่นละครอีกนะเยตัวแสบคาริสาคันเขี้ยวแอบจดบัญชีหล่อนไว้ในใจดวงตากลมโตหลุกหลิกซุกซนมีความปรารถนาทำบางอย่าง งั้นเดี๋ยวน้องกวางไปส่งอาสาดีกว่า รู้แล้วว่าอะไรคือเป้าหมายของกีรณา ต้องการให้คนที่มหาวิทยาลัยเห็นนี่เองว่าเธอกับหล่อนมีความสัมพันธ์กันคิดแล้วก็แค้นเสียรู้ยายเด็กเมื่อวานซืนจนได้แค่ล้างจานครู่เดียวไม่คิดว่ารถจะถูกปล่อยลมยางจนแบนได้ขนาดนี้ รีบไปเถอะค่ะเดี๋ยวจะสายเอานะ กิรณาส่งยิ้มกว้างกวักมือเรียกให้คาริสาเดินตามไปยังบ้านของตนที่อยู่ติดกัน คาริสากระชับกระเป๋าเอกสารเดินตามหลังหล่อนมาอย่างเสียไม่ได้พยายามข่มอารมณ์เดือดดาลในใจด้วยสีหน้าเรียบนิ่ง นี่ถ้าไม่ติดว่ามีสอนเช้าเธอไม่มีทางยอมให้กีรณาไปส่งแน่ๆเรียนเชิญอาสาคนสวยขึ้นรถของน้องกวางได้เลยค่ะ ไอดอลสาวผายมือเชื้อเชิญทันทีที่เปิดประตูรถหรู แผนสูงนักนะเรา คาริสาส่ายหน้าน้อยๆแต่ไม่ปฏิเสธเธอก้าวขึ้นรถไปโดยมีเจ้าของรถเดินอ้อมขึ้นมาฝั่งคนขับ ระหว่างทางกิรณาเปิดเพลงคลอเบาๆพร้อมฮัมเพลงตามไปด้วยอย่างมีความสุข คาริสานั่งนิ่งทอดสายตาไปตามถนนเส้นคุ้นเคยแต่หางตาเหลือไปเห็นคนข้างกายที่ขับรถไปยิ้มไปราวกับเป็นเด็กได้ของเล่นชิ้นโปรด มีความสุขมากหรือไง น้ำเสียงราบเรียบถามขึ้นหากภายในกลับรู้สึกไม่พอใจอยู่ในที มากค่ะ ยิ้มกว้างพร้อมลากเสียงยาวจนหน้าหมั่นไส้ ก็วันนี้ได้ไปส่งแฟนไปทำงานครั้งแรกทั้งที ก็ต้องดีใจเป็นธรรมดา กิรณาว่าหน้าตาเฉย คาริสาหันขวับหายใจฟึดฟัด อย่าพูดคำนั้น อาไม่เคยคิดอะไรกับน้องกวาง ไอดอลสาวส่งค้อนวงเล็กให้คนที่กินอยู่กับปาก อยากอยู่กับท้อง เมื่อคืนกลืนกินหล่อนจนหมดตัว แล้วยังมาสร้างเงื่อนไขให้หล่อนต้องเจ็บช้ำน้ำใจ วันนี้ไม่ใช่ วันหน้าก็ต้องใช่อยู่ดี ถึงถ้อยคำของอีกฝ่ายจะทำให้ใจห่อเหี่ยวอยู่บ้าง แต่กิรณาก็ไม่สถาน หล่อนต้องสู้ เพื่อคว้าหัวใจอาจารย์สาวมาครอบครองให้ได้3 เดือนไงคะ อาสา อย่างที่บอก กิรณายิ้ม เอียงหน้ามองคนข้างตัว ดวงตาใสซื่อแต่เต็มไปด้วยแววเจ้าเล่ห์จนน่าหมั่นไส้ คาริสาขบกรามเล็กน้อย พยายามไม่แสดงสีหน้าออกมา เพราะถึงยังไงสิ่งที่กิรณาหมายมั่นก็ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ คาริสาเลือกที่จะเงียบ และปล่อยให้ไอดอลสาวเพ้อเจ้อไปตามที่หล่อนต้องการ กิรณาสะบัดค้อนให้กับคนที่ทำนิ่งทำขรึม ทั้งๆที่เมื่อกี้ตะกละตะกลาม กินหล่อนจนหมดเรี่ยวหมดแรง ไอดอลสาวเหล่มองคาริสาโดยสายตาที่มีคำถามอยู่ในนั้น เมื่อหลายปีก่อนหล่อนจำได้ดี ในครั้งที่แก้วกัลยาสลัดรักคาริสาทิ้งไปอย่างไม่เหลือเยื่อใย อีกฝ่ายเจียนตายเพียงใด วันนั้นในอดีต หล่อนกับมารดาช่วยกันพยุงคาริสาจนกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเคย จากนั้นคนที่เคยเป็นคุณอาคนสวยใจดีของกิรณา ก็เปลี่ยนไปเป็นคุณอาผู้เงียบขรึม เย็นชา และไม่เคยมองใครในสายตาอีกเลย ความรักครั้งนั้นทำลายคาริสาคนเดิมไปจนหมดสิ้น ไม่มีแล้วรอยยิ้มแย้มแจ่มใส เสียงหัวเราะกังวาน มีเพียงสีหน้าเรียบตึงไร้อารมณ์ เข้าถึงยาก เพราะกำแพงสูงชันที่เจ้าตัวก่อขึ้น กิรณาเข้าใจดีว่าเหตุผลใด คุณอาข้างบ้านที่เคยใจดีถึงแปรเปลี่ยนไป เพราะผู้หญิงคนนั้นที่สร้างบาดแผลไม่มีวันหายขาดให้กับคาริสา และไม่รู้ว่าวันนี้แผลนั้นจะหายดีแล้วหรือยัง หากว่ายังหล่อนจะพอแทรกเข้าไปอยู่ในกลางใจที่ถูกปิดด้วยหินผาขนาดใหญ่ได้หรือไม่ ก็ไม่อาจรู้ได้ ทว่าครั้งนี้กิรณาเดิมพันกับมันไปแล้ว ยังไงหล่อนก็ต้องทำเต็มที่เพื่อหัวใจของคุณอา ใช้เวลาไม่นาน รถคันหรูก็แล่นเข้ามาจอดเทียบหน้าอาคารเรียนของคณะเศรษฐศาสตร์ คาริสาก้มมามองนาฬิกา แล้วเอ่ยขอบคุณไอดอลสาวสั้นๆ ก่อนเปิดประตูก้าวลงจากรถ แต่ยังไม่ทันได้ก้าวพ้นเขตประตูมากนัก เสียงเปิดประตูฝั่งคนขับก็ดังขึ้น พร้อมกับร่างบางที่วิ่งปราดเข้ามาคล้องแขนเธอไว้อย่างแนบแน่น ราวกับเจ้าของโดยชอบธรรม น้องกวางจะเดินไปส่งอาเองค่ะ เสียงใสว่าอย่างร่าเริง พร้อมรอยยิ้มระยิบระยับ คาริสาชะงักไปเล็กน้อย เมื่อโดนคล้องแขนไว้แนบแน่น จนไหล่แทบจะชนกัน หญิงสาวขมวดคิ้วน้อยๆ พลางเหลือบมองไอดอลสาวที่แนบชิดเหมือนคู่รักไม่มีผิด ใบหน้าหวานเผยความสุขอย่างไม่คิดปิดบัง แถมยังยักคิ้วใส่อย่างซุกซน เมื่อเห็นว่าคุณอาคนสวยทำหน้าเหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออก แน่นอนว่าภาพนั้นไม่รอดพ้นสายตาใครเลย โดยเฉพาะกลุ่มนักศึกษาหญิง 3-4 คนที่เดินมาพอดี พอเห็นหน้าชัดๆเท่านั้นก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นทันที ขอถามหน่อยได้ไหมคะ นี่ใช่กวางกิรณาบีบีกู๊ดเกิลหรือเปล่าคะ ไอดอลสาวพยักหน้าตอบรับ ส่งยิ้มหวานโปรยเสน่ห์ให้แฟนคลับทุกคน พวกเราขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ อนุญาตไหมคะ ได้สิคะ ทำไมจะไม่ได้ ไม่บ่อยครั้งที่แฟนคลับจะได้รับการอนุญาต เนื่องจากสัญญากับทางค่าย ไม่สามารถถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอกับคนภายนอกได้ ตัวศิลปินมีมูลค่า จึงไม่อาจเสี่ยงต่อการถูกนำภาพไปดัดแปลง ใส่ร้ายได้ อาจเกิดข่าวเสียหายขึ้นได้ ในกรณีที่ถ่ายรูปกับเพศตรงข้ามเช่นกัน ทว่ายามนี้กิรณาพักงาน และหล่อนก็เห็นว่าเหล่าแฟนคลับเป็นกลุ่มผู้หญิง จึงไม่ได้คิดอะไร อีกทั้งหล่อนเองก็ต้องการกระทำบางอย่างด้วย ที่รักคะ ถ่ายรูปให้หน่อยสิคะ ที่รัก กลุ่มแฟนคลับตกอกตกใจไม่น้อย มองไปทางคาริสาเป็นตาเดียว ส่วนคนที่ถูกสมอ้างสถานะใหม่ ก็ได้แต่กัดฟันกรอด ตั้งท่าจะแก้ต่าง แต่ยังไม่ทันได้เปิดปาก กิรณาก็ยกนิ้วจรดริมฝีปากตัวเอง ทำหน้าตาหน้าตีที่สุดในสามโลก แล้วกระซิบเสียงดังพอให้ได้ยินกันเฉพาะกลุ่มนั้น เป็นความลับนะคะ อย่าไปบอกใครล่ะ กิรณาขยิบตา นักศึกษาทั้งกลุ่มเบิกตากว้าง แล้วกรีดคิกคักอย่างตื่นเต้น พยักหน้าอย่างรู้กัน เอ แต่แฟน เอ้ย อาจารย์คาริสาต้องรีบไปสอนแล้ว ยังไงเรามาเซลฟี่รูปกลุ่มกันดีกว่านะ ยายตัวแสบยักคิ้วให้อาจารย์สาวที่ได้แต่ยืนกำมือแน่น อยากจับกิรณามาฟาดก้นให้ช้ำ หญิงสาวไม่มีโอกาสได้แก้ต่าง หรือแทรกเข้าไปพูดเลยสักนิด กิรณาปิดช่องทางจนหมดสิ้น นักศึกษากลุ่มนั้นเดินจากไป พร้อมเสียงกระซิบกระซาบที่มีคาริสาตกเป็นประเด็นในวงสนทนา อาจารย์คาริสาโคตรจึงได้กินกวางบีบีกูดเกิลเลยนะ <laughs> แล้วเสียงนั้นก็ค่อยๆลอยหายไปตามระยะทางที่ห่างขึ้นเรื่อยๆ อาจารย์สาวได้แต่ยืนนิ่งกับที่ มือสองข้างกำแน่นจนเส้นเลือดขึ้น คำว่าได้กินกวาง ดังวนซ้ำอยู่ในหัว เหมือนแผ่นเสียงขูดหัวเข็ม ทั้งอับอายระคนโมโห ยายหน้าสวยที่ปกติเยือกเย็นบัดนี้ขึ้นสีจัดจ้านอย่างไม่สามารถควบคุมได้อีกเธอหันไปมองต้นเหตุทั้งหมดที่ยังยืนยิ้มแป้นราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไอดอลสาวยิ้มหวานเผยความภูมิใจออกมาทุกอนูเหมือนเพิ่งได้ประกาศชัยชนะกลางสนามรบ น้องกวาง คาริสาเค้นเสียงต่ำลอดไรฟัน หนูทำให้คนอื่นเข้าใจผิดหมดแล้ว ก็แค่ความเข้าใจผิดนิดเดียวเองค่ะ กิรณาทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ส่งเสียงออดอ้อนขณะเดินเข้ามาแนบชิดแล้วกอดแขนคาริสาไว้เหมือนเดิม อีกอย่างถ้าคนเขาเข้าใจผิดว่าอาเป็นแฟนหนู หนูก็ไม่เห็นว่าเสียหายตรงไหนเลยนะคะ ยังมีหน้ามาพูดดีอีกนะยีตัวแสบตัวเองเพิ่งถูกพักงานเพราะข่าวเสียหายแท้ๆแม้นั้นจะไม่ใช่ความจริงก็ตามและค่ายกำลังหาทางจัดการกับคนปล่อยข่าวโคมลอย น้องกวางก็รู้ว่ามันไม่มีอะไรดีสำหรับตัวหนูเองยังจะทำเล่นอีกนะ ดุเสียงเข้มแต่กิรณาหาสลดไม่กลับส่งยิ้มหวานหยดย้อยยิ่งกว่าน้ำผึ้งเดือนห้า น้องกวางดีใจนะคะที่อาสาเป็นห่วง คิ้วเข้มยังขมวดมุ่นจริงอยู่ที่เธอเป็นห่วงคนอายุน้อยกว่าแต่ก็ไม่ได้เอ่ยออกมาตรงๆและยิ่งเห็นหล่อนส่งยิ้มหน้าแป้นมาให้ไม่มีสลดก็ป่วยการในการพูดต่อ หวังว่านักศึกษาพวกนั้นจะไม่พูดออกไปเป็นวงกว้างจนทำให้กิรณามีข่าวเสียหายอีกหนนะ คาริสาถอนหายใจเฮือกใหญ่ส่ายหน้าระอาพยายามระงับอารมณ์ที่ทั้งขุ่นเคืองระคนห่วงใยและปนเปไปด้วยความรู้สึกสับสนราวกับพายุหมุนในอกถึงปากจะบอกว่าไม่ได้สนใจไอดอลสาวนักทว่าเมื่อกายดันติดสัมพันธ์ไปแล้วใจก็ชักจะแกว่งไหวพิกลหากอาจารย์สาวเลือกซ่อนมันไว้ภายใต้ความเรียบนิ่ง ถ้าโดนพักงานยาวกว่านี้ยังจะยิ้มได้อยู่อีกเหรอ ได้สิคะถ้าอายอมให้หนูมาอยู่ด้วยที่บ้านอะไรๆก็ดีหมดเลย ประโยคนั้นมาพร้อมตาแป๋วแหววและใบหน้าเปื้อนยิ้มที่เหมือนไม่เคยรู้จักคำว่าคิดหน้าคิดหลังในพจนานุกรมชีวิต สุดท้ายอาจารย์สาวจึงส่งมะเงกลงยังหน้าผากนูนสวย ไร้สาระน้องกวางจะมาอยู่บ้านอาได้ไง ที่เมื่อคืนยังอยู่ได้เลย ยายเด็กแสบพูดออกมาหน้าตาเฉยลูบหน้าผากตนเองเพื่อคลายความเจ็บจี๊ดดีที่หล่อนเอ่ยเสียงเบาทั้งบริเวณนั้นนักศึกษาก็บางตาลงไปมากแล้วคาริสาจ้องเขม็งให้กิรณารู้ว่าตนเองนั้นไม่พอใจกับประโยคเมื่อสักครู่ กลับขึ้นรถไปได้เหรออาต้องไปสอน โอเคค่ะถ้างั้นคุณแฟนเอ้ยคุณอาสาคนสวยของน้องกวางก็ตั้งใจทำงานนะคะสอนเสร็จก็แชทมาบอกได้เลยเดี๋ยวน้องกวางมารับ เพราะว่าหล่อนว่าง ชนิดที่เรียกได้ว่าสามารถหายใจทิ้งไปวันๆได้เลย ไม่รู้จะทำอะไรอยู่แล้ว ก็ขันอาสามารับคาริสาซะเลย ไม่ต้อง เดี๋ยวอาเรียกรถจากแอปกลับบ้านเอง คาริสาพูดแค่นั้นก็หันหลัง เดินเข้าอาคารเรียนอย่างไร้เยื่อใย รู้ดีว่ากิรณาคงดื้อแพ่ง ตื้อขอมารับในช่วงเย็นหลังสอนเสร็จ ฉะนั้นตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ไม่สนใจหล่อนก็สิ้นเรื่อง